สีหน้าไม่ค่อยดีเลยนะเพื่อน มีเรื่องให้เครียดนิดหน่อยนะ
โดนหวยแดกอีกแล้วใช่ไหมฉันบอกกี่หนแล้วว่าให้เลิกซื้อได้แล้ว ซื้อไปก็ไม่เคยถูก เอาเงินไปซื้อเครื่องสำอางให้เมียดีกว่า
แต่ว่างวดนี้แกก็ไม่ได้ซื้อนี่ แล้วแกจะเครียดเรื่องอะไรวะ คือ เมียฉันโดนหวยแดกวะ <laughs> เมียโดนหวยแดกแล้วมันเครียดตรงไหน ตรงเงินที่เมียใช้ซื้อหวย มันเงินฉันวะ กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย